สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูสับปะรด สีรากอากาศครับ หรือว่าสับปะรดรากอากาศครับ ทิวแลนเซียครับ มันสีม่วง สีม่วง สีเหลืองครับ สีขาว มีกลิ่นไหมก็ ไม่แน่ใจครับ ไม่น่ามีกลิ่นครับท่านผู้ชม ทิวแลนเซียครับ ชื่อของเขา ต้นนี้ผมก็ซื้อมาครับ ซื้อมาต้นเดียวครับท่านผู้ชม ก็เลี้ยงมาสักประมาณพักหนึ่งแล้วครับ มันถึงจะออกดอกให้เห็น นี่ฮะ ผมว่ามันสวยดีครับ การรดน้ำผมก็รดครั้งเดียว เอาป๊อกกี้ฉีดๆครับ ส่วนการให้ปุ๋ยผมก็ให้ปุ๋ยเหมือนดอกกล้วยไม้อะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดครับ เลี้ยงง่าย เป็นรากอากาศครับ เป็นสีม่วงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ อันนี้ยังออกดอกยังไม่หมดครับ เนี่ยฮะ ผมว่ามันสวยดีครับ สับปะรดรากอากาศครับ นี่ฮะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดีกว่า โอเค ชัดไหม โอเคครับ ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์น่าจะออกดอกปีหนึ่งน่าจะหลายรอบอยู่นะครับ โอ้กล้องผมไม่ชัดเลย ออกมัวๆขออภัยท่านผู้ชมครับ ไม่ ก็แฝนไว้อยู่เงี้ยครับ อยากให้พุ่มใหญ่เราก็ไม่ต้องเอาออก หรือเราอยากจะแยกหน่อก็แยกง่ายครับ แค่ดึงๆ นี่ฮะ ตามท้องตลาดน่าจะมีครับ น่าจะมีขายครับ น่าจะมีครับ น่าจะหาไม่ยากครับ แล้วก็มีหลายสี สีชมพูก็มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นครับ ผมก็มีไม่มากครับ ผมเพิ่งจะลองเอามา ปลูกดู เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นดีกว่าครับท่านผู้ชม ส่วนเนี่ยครับผมปลูกไว้ก็แขวนไว้อย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยฮะ ก็ ผมซื้อมาต้นเดียวครับตรงเนี้ยผมซื้อมาต้นเดียวแล้วมันก็แตกออกมาครับ เนี่ยฮะแตกออกมาเป็น 1 2 3 4 เป็น3ต้นแล้วครับ แต่อันนี้ออกดอกแล้วเป็นสีขาวครับ สีขาวอมเหลืองครับ อันนี้ก็ใช่ครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไร แต่คิดว่าน่าจะสวยครับเนี่ยผมก็ปลูกไว้อย่างเงี้ยครับ ก็รดน้ำวันละครั้ง2ครั้งก็ได้ครับเนี่ยฮะ โอ้ง่ายครับเลี้ยงง่ายครับ แต่หน้าฝนก็ฉีด เชื้อราไว้บ้างก็ดีครับ ผมจะใช้ปูนแดงนะครับฉีด พ่น ประมาณเดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งอะครับ พาไปดูสิงโตครับรวงข้าวอีกรอบครับ เนี่ยครับสิงโตรวงข้าวครับ เหมือนรวงข้าวจริงครับข้าวกอขอด้วยเปล่าไม่รู้ ให้ดูตุมๆครับเนี่ยฮะ นี่รวมต้นครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นสิงโตปากเหี่ยวครับ ยังไม่ออกดอกครับยังไม่สมบูรณ์ครับ มาถ้าสมบูรณ์ออกดอกเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูครับผม อันนี้เป็นออซิเดียมครับยังมีดอกให้เห็นอยู่ครับ สีสันงดงามครับผม ผมก็แยกไว้หลายกระถางแล้วครับ ก่อนหน้านั้นก็คลิปก่อนๆผมก็ บอกวิธี ไปแล้วนะครับบอกวิธีเพื่อนๆไปแล้วว่าแยกยังไง ดูแลยังไงให้ปุ๋ยยังไงครับผม นี่เป็นเอื้องผึ้งครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะออกดอกแล้วเพราะว่าตอนนี้เดือนพฤศจิกาครับผม ก่อนที่จะจบคลิปครับพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสครับยิมโนด่างครับ ผมได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆครับท่านผู้ชม เริ่มสวยแล้วครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ปุ๊กป๋อง channel นะครับ ถ้า ท่านใดที่เข้ามาดูก็ กดติดตามด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับบ๊ายบาย